สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่ เท่าไหร่แล้วคะ เป็นคลิปที่สองเนาะ วันนี้เราก็จะมาพบกัน กับ การออกเสียง phonics นะคะ English for Kids Phonics A to Z สัปดาห์ที่แล้วคลิปที่แล้วคุณครูก็สอนเด็กๆไปถึง the letter J ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนไปถึง letter Z กัน อ่ะทบทวนกันก่อนนะคะ อ่ะตัวแรกค่ะ a the letter A sound a a a n a a n ตัวต่อไป the letter B B sound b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 ird b b bird ตัวต่อไป the letter C sound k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  can k k can ตัวต่อไป the letter D D sound d D sound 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 dog d d dog นะคะ ต่อไป the letter E E sound A E sound A E เป็นสระนะคะ P A N P N pen pen ปากกา The letter F F sound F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  fish ต่อไป the letter G G sound G G G gun G G gun นะคะ ต่อไป the letter H H sound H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  pen ต่อไป the letter I I ก็เป็นสระนะคะ I มีเสียงว่า e the letter I sound e หรือ the letter I sound I เช่น I ice cream I ink น้ำหมึก I ink น้ำหมึกนะคะ ต่อไป the letter J J sound J J sound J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  นะคะ เราเรียนไปแล้วมีเสียง A B K D A F G L E J นะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนใน คลิปนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เริ่มจากตัวนี้นะคะ Big K small k the letter K เขามีชื่อว่า K K sound K เสียงของเขาคือ K นะคะ K K เด็กๆออกเสียงค่ะ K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  king K K king นะคะ ต่อไป the letter L L big L small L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  lion L L lion ต่อไป the letter M M sound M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  อันนี้เป็น big M ส่วนอันนี้ small m lowercase m capital M lowercase m M sound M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  man man ก็คือคนผู้ชายนะคะ ต่อไป the letter N N sound N N sound N lowercase n capital N N sound N N nest N N nest nest ก็คือรังนกนั่นเองนะคะ ต่อไป the letter O O เป็นสระเช่นกันนะคะ มีเสียงว่า R R หรือเสียงว่า O อ่าคำนี้นะคะ O ox O ox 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 มีเสียงด้วยนะคะ เพราะว่า O กับ X เนาะ ox วัวตัวผู้ วัวตัวผู้ อ่า ต่อไป the letter P P P sound P P sound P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  pan pan กระทะนะคะ ต่อไป the letter Q Q sound ขวขวขว Q ขวขวขว queen ขวขว queen queen ก็คือพระราชินีนั่นเองนะคะ ต่อไป the letter R R R sound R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  rat R R rat rat ก็คือหนูนะคะ ต่อไป the letter S S sound sun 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 พระอาทิตย์นะคะ ต่อไป the letter T T sound T T sound T T T tap T T tap tap คืออะไรคะ คืออะไรคะ ก๊อกน้ำค่ะ tap ก๊อกน้ำ T T tap tap ก๊อกน้ำ ต่อไป the letter U U ก็เป็นสระนะคะ U sound R U sound R R R umbrella R R umbrella นะคะ ต่อไป the letter V V sound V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  มันออกเสียง V นะคะ V V van V V van ฟอฟันกับวอแหวนควบกันนะคะ เป็น V V V van นะคะ van รถตู้อ่าต่อไป letter W อันนี้วอแหวนอย่างเดียวเลย V W sound V W sound V V V win win W I N win win แปลว่าที่หนึ่งชนะเลิศอย่างนี้นะคะ เหมือนเด็กเหมือนผู้ชายคนนี้เขาได้รางวัล win the win นะคะ ต่อไป the letter X X มันจะออกเสียง นะคะ X box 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 นะคะ มันจะออกเสียงยากนิดนึงนะคะ the letter X มันต้องใช้สำเนียงอย่างถูกต้องเนาะอ่าต่อไป the letter Y Y sound yo ยอยักษ์นะคะ yo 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 นะคะ และตัวสุดท้าย the letter Z หรือ C นะคะ มีเสียงว่า s s s ซอโซ่นะคะ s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  สู้ สู้ สู้คืออะไรคะ เด็กๆชอบไปมากเลย สวนสัตว์นั่นเอง อ่ะ วันนี้คุณครูก็จบคลิปตัวอักษร the letter A ถึง Z เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะได้มารู้จักกับการผสมเสียงสระเสียงสั้นนะคะ สระเสียงสั้นคุณครูก็เกริ่นไว้ก่อนนะคะ มี A E I O U เดี๋ยวเด็กๆจะได้ชมในคลิปต่อไปนะคะ สัปดาห์ต่อไปคลิปต่อไปคุณครูก็จะสอนการควบสระเสียงสั้นเริ่มจาก the letter A sound A นะคะ สระก็คือครูแอนบอกแล้วว่าสระเสียงสั้นมี A E I O U นะคะ เริ่มจาก A ก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไป วันนี้เด็กๆอย่าลืมไปฝึกออกเสียง Phonics A ถึง Z นะคะ วันนี้คุณครูแอนลาไปก่อน สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย